เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ แล้วขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ไอ้นิ้วชี้มือขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก อย่างสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย เหมือนเราปลือตา นิดหนึ่งอย่างนั้นนะจ๊ะ หลับตาพอพริมๆสบายสบาย เริ่มต้นให้ถูกต้องซะก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัว ปรับท่านั่งของเราเนี่ยให้มันถูกส่วน มีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย สบาย ไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่นให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง จะเป็นเรื่องธุรกิจการงานบ้านช่องครอบครัว การศึกษาเล่าเรียน หรือเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้เนี่ย ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆปล่อยวางทุกสิ่งเอาไว้ ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคย เกี่ยวข้องกับเรื่องใดๆทั้งสิ้น ให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลายสบาย ปล่อยวาง เราอยู่คนเดียวจริงๆเมื่อเราหลับตาแล้วเราเหมือนเราอยู่คนเดียวจริงๆความจริงมันก็เป็นเช่นนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็ รวมใจของเราเนี่ย มาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้าย ขึ้นมาสองเส้น แล้วนำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันตุทุกพระองค์ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว ท่าน เริ่มหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ ภายหลังจากปล่อยวางคลายความผูกพันในทุกสิ่งแล้วเนี่ย เพราะเห็นว่าสิ่งที่เคยผูกพันนั้นไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ลาภยศสรรเสริญอะไรต่างๆเหล่านั้น มันไม่ใช่เป็นแก่นสารของชีวิต ไม่เคยทำให้ ใจก็ถึงความสงบสุข ในระดับที่เกิดความพึงพอใจสูงสุดเลย แต่กลับพบว่าสิ่งเหล่านั้น มีปัญหาติดมาด้วย เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงได้ไปสู่จุดสลาย เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ เสื่อมไปดับไป เป็นอย่างนี้ทั้งสิ้น ตั้งแต่ตัวเราออกไปเรื่อยเลย ถึงสิ่งนอกตัว เสื้อผ้าอาภรณ์ที่อยู่อาศัย คนสัตว์สิ่งของหมดต้นหมากรากไม้ภูเขาโลกา แม้แต่โลกใบนี้เนี่ย สักวันหนึ่งก็จะไปสู่จุดสลาย โดยกับวินาศ จะวินาศด้วยไฟอะไรกันน้ำอะไรกัน ลมอะไรกันอย่างนี้เป็นต้น แปลว่าชีวิต มีแต่ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเมื่อท่านคลายความผูกพันแล้วเนี่ย ใจท่านก็จะนิ่งๆแล้วก็มานิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละตรงที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด จะนิ่ง อยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง ที่ทำให้เราสมหวังในชีวิต เข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน ความสุขที่แท้จริง แล้วก็ ความเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นใจท่านก็จะนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ นิ่ง พอถูกส่วนมันก็วุบลงไป เหมือนตกสุญญากาศอย่างนั้นหลุดพ้นจากกายหยาบ ตกศูนย์ แล้วก็มีดวงธรรม ลอยขึ้นมาเป็นดวงใส อย่างเล็กขนาด ดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ หรือใหญ่กว่านี้ และแตกตามกำลังบารมีที่ สั่งสมมาไม่เท่ากัน แต่ทั้งหมดนี้ เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น และก็เป็นต้นทาง ไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน ไปสู่อายตนะนิพพาน ถึงเรียกอีกในหนึ่งว่า ดวงปฐมมรรค คือจุดเริ่มต้นที่จะ เข้าสู่เส้นทางของอริยมรรค เส้นทางของพระอริยเจ้า ไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ที่ท่านเข้าไปตรงนี้ โดยวิธีการหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นใจท่านก็จะนิ่งอย่างเดียวเรื่อยไป ในกลางดวงปฐมมรรค พอถูกส่วนก็จะเห็นไปตามลำดับ เห็นดวงศีล อยู่ในกลางดวงปฐมมรรค พอหยุดกลางดวงศีลก็เห็นดวงสมาธิ หยุดกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญา หยุดอยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติ หยุดอยู่ในกลางดวงวิมุตติ ก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ เป็นดวงธรรมที่ใสบริสุทธิ์กลมรอบตัว สว่าง ต่างแต่ความละเอียดและความบริสุทธิ์ ซ้อนๆกันอยู่ภายใน อย่างต่างมิติต่างความละเอียด ดวงธรรมทั้งหกดวงนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมโยง ไปถึงกายภายใน ในแต่ละกาย ก็จะเป็นชุดอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นเครื่องกลั่นใจของเราให้ใส ให้บริสุทธิ์ จนกระทั่ง เข้าถึงอีกกายหนึ่งหลุดจากอีกกายหนึ่งเข้าถึงอีกกายหนึ่ง จะเป็นชั้นๆกันไปอย่างนี้แหละ ชุดหนึ่งก็หกดวง ซึ่งทั้งหมดนี้มีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว ไม่ใช่ไปทำให้มันเกิดขึ้นนะจ๊ะแต่มีอยู่แล้ว เป็นของละเอียด เราแค่ทำใจของเราให้ละเอียดเท่ากับสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนะ พอถูกส่วนมันก็จะดึงดูดเข้าหากัน แล้วก็จะเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด ในกลางกายมนุษย์ละเอียด ก็จะเข้าถึงกายทิพย์ หยาบ ในกลางกายทิพย์หยาบก็จะเข้าถึงกายทิพย์ละเอียด ในกลางกายทิพย์ละเอียดก็จะเข้าถึงกาย รูปภพหยาบ ในกลางกายรูปภพหยาบก็จะเข้าถึงกายรูปภพละเอียด ในกลางกายรูปภพละเอียดก็จะเข้าถึงกายอรูปภพหยาบ ในกลางกายรูปภพหยาบก็จะเข้าถึงกายอรูปภพละเอียด ในกลางกายอรูปภพละเอียดก็จะเข้าถึงกายธรรมโคตภู หยาบ ซึ่งเป็นกายตรัสรู้ธรรม ลักษณะสวยงามมากเกศดอกบัวตูม ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ หน้าตักหย่อนกว่าห้าวานิดหน่อย ในกลางกายธรรมโคตภูหยาบก็ เข้าถึงกายธรรม โคตภูละเอียด เมื่อเราหยุดที่ถูกส่วนนะจ๊ะ ในกลางกายธรรมโคตภูละเอียดก็จะเข้าถึงกายธรรมโสดาบันหยาบ หน้าตักห้าวาสูงห้าวา ในกลางกายธรรมโสดาบันหยาบก็จะเข้าถึง กายธรรมโสดาบันละเอียด ในกลางกายธรรมพระโสดาบันละเอียด พอหยุดถูกส่วนก็จะเข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบ หน้าตักสิบวาสูงสิบวา ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบพอหยุดถูกส่วนก็เข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามีละเอียด ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีละเอียดก็จะเข้าถึง กายธรรมพระอนาคามีหยาบ หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา ในกลางกายธรรมพระอนาคามีหยาบก็จะเข้าถึงกายธรรมพระอนาคามีละเอียด ในกลางกายธรรมพระอนาคามีละเอียดก็จะเข้าถึง กายธรรมพระอรหันต์หยาบหน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา ในกลางกายธรรมพระอรหันต์หยาบก็จะเข้าถึง กายธรรมพระอรหันต์ละเอียด นี่เป็นกายสุดท้ายเป็นเป้าหมายของชีวิต ทั้งหมดสิบแปดกายนี้รวมทั้งกายหยาบ จะซ้อนๆกันอยู่ต่างมิติต่างความละเอียดกัน กายใหญ่จะซ่อนอยู่ในกลางกายที่ เล็กกว่า ซ่อนกันได้เพราะละเอียดกว่า เมื่อเรากระจกส่องดูภูเขาใหญ่ๆภูเขาก็ไปปรากฏภาพในกระจกได้ นี่ก็เป็นคล้ายๆอย่างนั้นดังอุปมาอย่างนั้นนะจ๊ะ ทั้งหมดที่แหละเป็นทางมรรคผลนิพพานที่มีอยู่ในตัวของเรา จะเข้าถึงได้ก็โดยการหยุดนิ่งอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านทำอย่างนี้ พระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้คนพระฟิยธรรมกาย ท่านยืนยันว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เปลี่ยนจากนี้ไปไม่ได้ อย่างนี้นะจ๊ะ แต่ว่ามนุษย์ทั่วไปไม่รู้ว่ามีสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ไม่เฉลียวใจว่ามี หรือบางคนรู้ว่ามีแต่ไม่ขวนขวาย หรือขวนขวายแต่ความปฏิบัติ ไม่ถูกหลักวิชา ไม่ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า ไม่ทำให้สม่ำเสมออย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นวันนี้ ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญ ที่ได้สั่งสมบุญบารมีมามากพอที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ก็จะต้องประกอบความเพียรให้กลั่นกล้าอย่างถูกหลักวิชา ก็จะเข้าถึง สิ่งที่มีอยู่ในตัวดังกล่าวได้ ถูกหลักวิชาคือ ผ่อนคลาย ทำใจให้สบาย เบิกบาน กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เบาๆ กำหนดก็คือการสร้างภาพ นึกถึงภาพ ดวงใสๆ ที่ใส เหมือนกับเพชร ที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบอกให้โตเท่ากับแก้วตา แต่เราไม่เคยสังเกตแก้วตาจะโตแค่ไหนก็ได้ ที่เรา ถนัดพึงพอใจ ให้เริ่มต้นอย่างง่ายๆอย่างนี้ไปก่อนนะจ๊ะ เอาที่เรานึกได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ไม่กดไม่เกร็งไม่ดัน ให้นึกง่ายๆ สบายๆ ขนาดไหนก็ได้ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว แล้วก็ใส เหมือนกับเพชร เพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ทว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ที่สว่างกระจ่าง อยู่กลางกายนะจ๊ะ แล้วก็เอาใจของเราที่แวบไปแวบมา คิดไปในเรื่องราวต่างๆนั้นนะ เอามาหยุดนิ่งๆคือมานึกถึงบริกรรมนิมิตดังกล่าวนี้ อย่างสบายให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอ เพื่อจะไม่ให้เผลอก็ต้องประคองใจ ให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆ สบาย ได้เสียงคำภาวนาดัง ก้องออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างต่อเนื่อง ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆคือนึกตรงกลางดวงใสๆ เท่าที่จะชัดได้ อย่างสบาย หรือเท่าที่เราจะนึกได้ อย่างสบายและต่อเนื่อง ให้เริ่มต้น อย่างสบายอย่างนี้ไปก่อนนะจ๊ะ เริ่มอย่างง่ายๆประคองใจกันไปอย่างเนี้ย สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจอยู่ในกลางดวงใส สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจอย่างนี้นะจ๊ะ อย่างเบาๆสบายๆสม่ำเสมอ ทำไปอย่างนี้ นะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายไปด้วย ทีนี้สมมุติว่าเรานึกไม่ออก ก็อย่าไปเค้นภาพ แต่จะนึกให้มันออกจนกระทั่ง กลายเป็นไปเพ่งไปจ้องกดลูกในตาไป โดยกล้ามเนื้อที่ร่างกายเราจะเตือนจะบอก คือมันจะตึงมันจะเกร็งมันจะมึน อย่างนี้ผิดหลักวิชานะจ๊ะ ทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์แถมเกิดโทษ คือมันตึงมันเกร็งไปหมดเลยมันไม่ผ่อนคลาย สมมติว่าเรานึกไม่ออกนึกไม่ได้ เพราะว่าไม่คุ้นเคยกับการนึก นี่หมายถึงนักเรียนใหม่นะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไร เราเริ่มต้นจาก จุดที่ง่ายที่สุดก่อน คือหลับตาให้เป็น ปลือตา ผ่อนคลายร่างกายให้เป็น ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนให้เป็น ทำทุกอย่างอย่างเนี้ย ให้ได้ซะก่อน แล้วก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงภาพนั้น คำนึงว่าทำให้มันถูกต้องซะก่อน ในระดับแค่นี้ ให้ผ่อนคลายสบาย หลับตาเป็น ไม่ตึง ปล่อยวาง ทำใจเบิกบาน เริ่มต้นเราอาจจะไม่นึกถึงดวงแก้วก่อนก็ได้ ให้รู้สึกสบายเนี่ย และใจอยู่กับเนื้อกับตัว ทีนี้สมมุติว่าเราพยายามนึกที่กลางท้อง มันนึกไม่ออกเพราะเราเป็นนักเรียนใหม่ ยังไม่คุ้นเคย พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็ มีคำแนะนำ มีคำสอน ว่าให้เริ่มต้นให้ใจอยู่กับตัวที่ปากช่องจมูกก่อน เพื่อให้กำหนดเป็นดวงใส โตขนาดที่พอจะลอดปากช่องจมูกได้ หญิงข้างซ้ายชายข้างขวา วัตถุประสงค์ต้องการให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวนะจ๊ะ ไม่ออกไปนอกตัวนะ ให้อยู่ตรงนั้นก่อน แล้วก็เริ่มต้นฝึกตรงนั้น ฝึกเอาใจไว้ปากช่องจมูก พร้อมกับภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังอย่างนี้สามครั้ง แล้วก็ค่อยๆนึกเลื่อน ท่านใช้คำว่าเลื่อนเครื่องหมายที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ หรือเลื่อนเพชรเม็ดนั้น มาที่หัวตา หญิงซ้ายชายขวา ทำไมหญิงทางซ้ายทำไมชายทางขวานะเราอย่าเพิ่งไปกังวล อย่าเพิ่งไปแสวงหาความรู้ตรงนี้ เอาว่า ตอนนี้เราเป็นนักเรียนอนุบาล เราทำตามคำแนะนำท่านไปก่อน เมื่อเราเรียนกอไก่ทำไมถึงต้องเขียนอย่างนี้ทำไมไม่เป็นกอไผ่ นะจ๊ะ ไอ้นั่นมันขั้น advance แล้วเพราะนั้นเราก็ทำตามนั่นไป พอมาอยู่ที่ฐานที่สองหัวตาแล้วก็ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดในกลางดวงใสๆหรือทำความรู้สึกสมมติเรานึกไม่ออกนะจ๊ะ มันมีความใสๆอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าใส อย่างนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังสามครั้งอย่างนี้นะ แล้วก็เลื่อนเครื่องหมาย ท่านสอนว่าให้ช้อนตาเหลือกค้างขึ้นไป เพื่อให้ความเห็นกลับเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็ปล่อย ดวงตาตามปกติ หลังจากนั้นไม่ใช้ดวงตาเลย ให้ เครื่องหมายที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ มาหยุดอยู่ในกลางกักศีรษะ ในระดับเดียวกับหัวตา ของเรา ตรงกึ่งกลางเลยนะจ๊ะกึ่งกลาง แต่ระดับเท่ากัน กลางกลางศีรษะ ก็เหมือนกลางท้องที่เอาเส้นเชือกขึงนั่นแหละ แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังสามครั้งไป แล้วก็เลื่อนมาที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลักตรงนั้นนะ ใจจะอยู่กับดวงใสตลอด แล้วก็ภาวนาประคองใจไปตลอด พอจะไปทำชนิดใจก็จะแวบไปคิดเรื่องอื่น ก็ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่กลางดวงใส หรือรู้สึกว่า มีความใส พร้อมกับภาวนาในใจดังกล่าวนั่นแหละ สัมมาอรหัง สัมมาอรหังไปเรื่อยๆสามครั้งเสร็จก็เลื่อนมาที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ซึ่งเป็นฐานที่ห้า ถ้าดูประมาณว่าให้ทำเหมือนปากช่องคอเหมือนปากถ้วยแก้ว ที่กลมๆอย่างนั้น แต่ว่าเครื่องหมายที่ใส บริสุทธิ์อยู่ตรงกึ่งกลางเลย แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหังอย่างนี้นะจ๊ะสามครั้ง และทำประหนึ่งว่ากลืนเข้าไปในท้อง คือเลื่อนท่านใช้คำว่าเลื่อนเครื่องหมาย ไปหยุดอยู่ใน กลางกาย ระดับเดียวกับสะดือตรงจุดตัดของเส้นได้ทั้งสองนั่นแหละ ซึ่งเป็นฐานที่หก แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส พร้อมกับภาวนาในใจ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังสามครั้งนะจ๊ะ แล้วก็เลื่อนถอยหลังขึ้นมา สองนิ้วมืออยู่ที่ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่ตั้งถาวรเลย จะอยู่ที่เดียวตรงนี้แหละ เป็นจุดกึ่งกลางจุดแห่งความสำเร็จ ตำแหน่งแห่งความสมปรารถนา ก็หยุดนิ่ง และหลังจากนั้นก็ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงได้ใส ภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง กี่ครั้งก็ได้ ท่านใช้คำว่า จะเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งก็ภาวนาเรื่อยไป แต่ทุกครั้งที่ภาวนาต้องตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส ให้ทำอย่างนี้นะจ๊ะ แต่แม้เราทำอย่างนี้เนี่ย เราก็ยังเอาใจมาไว้กลางท้องไม่ได้ แล้วก็นึกถอยหลังไปทบทวนไป จากฐานที่เจ็ดไปฐานที่หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จะกลับไปกลับมากี่เที่ยวก็ได้ เพื่อให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัว และเป้าหมายของใจ จะไปหยุดอยู่ที่ฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่ตั้ง ที่ ถูกต้อง ตำแหน่งแห่งความสำเร็จสมความปรารถนา อย่างนี้นะจ๊ะหลักวิชามันก็มีอย่างเนี้ย แล้วก็ทำกลับไปกลับมากลับไปกลับมาจนกว่า ใจ จะมีความพร้อม ที่จะหยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนั่นแหละ มันลงตัวแล้วตกลงกันได้แล้ว ก็หยุดนิ่ง เรื่อยไปเลย จนกระทั่งคำภาวนาเลือนหายไป เหลือแต่ใจหยุดนิ่ง พอถูกส่วนก็ตกศูนย์ไปตามลำดับดังที่ได้ กล่าวมาแล้วตั้งแต่เบื้องต้น อย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดใส เย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคนจะได้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า อย่างถูกหลักวิชาสมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ก็ไม่ให้ชีวิตสูญเปล่า จะได้บรรลุความประสงค์นี้ถูกวัตถุประสงค์ชีวิต ก็ให้ลูกทุกคนได้ตั้งใจประกอบความเพียร ดังที่ได้แนะนำเอาไว้ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ